สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกันอีกครั้งกับลุงกิตนักข่าวภาคสนามที่จะพาคุณเจาะลึกทุกเรื่องราวความจริงแบบไม่มีกัก วันนี้มีข่าวที่ต้องบอกว่าสะเทือนวงการยาเสพติด เป็นปฏิบัติการที่พิสูจน์ให้เห็นว่า เมื่อเจ้าหน้าที่ทำงานจริงจัง ไฟไหม้ฟางจะไม่มีวันเกิดขึ้น เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าเขาทางตอนเหนือของประเทศไทยครับพี่น้อง เมื่อเวลา1ในเรือ12 นาทีของวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 335 และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 33 ได้ผนึกกำลังกันราวกับพญาอินทรีที่เฝ้ามองเหยื่ออย่างใกล้ชิด พวกเขาซุ่มรออยู่บริเวณเส้นทางลำเลียงยาเสพติดที่บ้านป่าบงงามตอเมืองนะ อาเชียงดาวจอเชียงใหม่ พื้นที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของผู้ค้ายาเสพติด และแล้วความทุ่มเทก็บังเกิดผลครับ เจ้าหน้าที่สามารถสกัดกั้นรถยนต์ต้องสงสัยได้หนึ่งคัน เป็นรถกระบะโตโยต้าไทเกอร์ตอนเดียวสีบรอนซ์ทอง ที่ติดโครงเหล็ก ดูภายนอกอาจจะเหมือนรถบรรทุกของธรรมดา แต่ภายใต้โครงเหล็กนั้นซุกซ่อนหายนะร้ายแรงเอาไว้ เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและพบกับของกลางที่ทำเอาทุกคนถึงกับต้องตะลึง มันคือยาไอซ์จำนวนมหาศาล ยาไอซ์ที่บรรจุอยู่ในถุงอย่างดี แต่ที่น่าสนใจคือบนหีบห่อนั้นมีตราสัญลักษณ์รูปทุเรียน เป็นตราที่เจ้าหน้าที่ได้ทำโปรไฟล์ไว้แล้วว่าเป็นเครือข่ายนี้ ยาไอซ์ 28 กระสอบ แต่ละกระสอบหนัก 25 กิโลกรัม รวมน้ำหนักทั้งสิ้น 700 กิโลกรัม มูลค่ามหาศาลที่แทบจะประเมินค่าไม่ได้ นี่คือผลจากการปฏิบัติการที่เรียกได้ว่า Seal Stop Safe ของรัฐบาล และมีปฏิบัติการ No Drugs No Dealer เป็นตัวเสริม จากนั้นในเวลา 10:30 นาทีของวันนี้ 20 สคมนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งรักษาการแทนนายกรัฐมนตรี ได้บินด่วนขึ้นไปยังเชียงใหม่เพื่อร่วมแถลงข่าวด้วยตัวเอง ท่านรองนายกภูมิธรรมย้ำชัดเจนว่า ปฏิบัติการนี้เป็นความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมและจับต้องได้ เป็นการยืนยันว่าเมื่อทุกหน่วยงานร่วมมือกันอย่างจริงจัง ก็สามารถตัดวงจรการลำเลียงและการค้ายาเสพติดได้อย่างเด็ดขาด ท่านยืนยันว่าปฏิบัติการแบบนี้จะทำอย่างต่อเนื่อง ไม่มีทางเป็นแค่ไฟไหม้ฟางอย่างที่ประชาชนกังวล ท่านภูมิธรรมยังกล่าวต่อว่า เรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องที่คาราคาซังจนประชาชนเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า หากปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในสังคมไทย ประชาชนก็จะเดือดร้อนไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นผู้ค้าต้องถูกดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด ส่วนผู้เสพ
จะต้องได้รับการบำบัดรักษาฟื้นฟู เพื่อนำลูกหลานและคนดีกลับคืนสู่ครอบครัว และเป็นทรัพยากรของประเทศต่อไป ท่านยังได้แสดงความชื่นชมและขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านทั้งทหารตำรวจ และฝ่ายปกครองที่ทำงานอย่างเข้มข้นภายใต้ความเสี่ยง รวมถึงขอบคุณสื่อมวลชนที่ช่วยกันเผยแพร่ข่าวสารเพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือ
จริงค่ะ ต้องขอบคุณสื่อมาก ๆ ที่ช่วยกันให้ความร่วมมือและนำเสนอข่าวนี้
ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ การสืบสวนเชิงลึกโดยเลขาธิการปปส ได้ให้ข้อมูลที่น่าตกใจว่า ยาไอซ์ล็อตนี้ไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อใช้ในประเทศไทย แต่จากการประสานงานกับหน่วยข่าวกรองทราบว่า ยาเสพติดล็อตนี้ถูกส่งมาจากเมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมา และมีปลายทางอยู่ที่ไต้หวัน โดยจะพักยาที่ประเทศอินโดนีเซียก่อน นี่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยกำลังตกเป็นทางผ่านของขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ ซึ่งท่านรองนายกได้ให้ปปสประสานกับประเทศต่างๆ อย่างจีน เวียดนาม และลาว เพื่อร่วมมือกันอย่างบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหานี้ให้หมดสิ้นไปอย่างยั่งยืน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ลุงกิตนำเสนอในวันนี้ครับ